ผมนะครับจะให้เงินป้าผมเนี่ยนะครับผมเป็นจำนวน 10,000 บาทครับทุกคนก็แค่แบบว่าอยากให้ตังค์ป้าครับพอดีตังค์เหลือในบัญชีไม่ถึง100 เคยเห็นวะ แล้วก็ดึงขึ้นมาก็ได้แล้ว ไว ไว
ตึมโปตึมปุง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 
โอเคนะครับผมก็นะครับผมสวัสดีทุกคนกันเลยนะครับผมอยู่ผมนะครับผมอะไรเพื่อน
MARKERz เก
เกมแม่ไงสักโอเคนะครับผมก็ในวันนี้นะครับผมก็จะมาทำคลิปที่แบบว่า เป็นเกี่ยวกับทำความดีทุกคนนะก็คือผมก็มีประมาณเท่ากี่คลิปวะ ในช่องผมนะครับผม คลิปไร้สาระจะมีประมาณ800คลิปนะผมคลิปที่มีสาระจะมีประมาณแค่2คลิปเองทุกคนนะผมก็จะเป็นคลิปอะไรนะที่ว่าผมให้ตังยาตอนแรกนะครับผมตอนเกือบ 4-5 เดือนก่อนนะผมให้ไป 5,000 ทุกคนนะผมนะ วาย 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 อะไรเนี่ย โอ้ เอาวะเนี่ย ฮะ เอาจักหวานนี่เบิ้งดู เบิ้งดูเบิ้งดู นาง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 แล้วดู
ไปละพันต้นปาด
หมดนะ อันน่ะ
ไปละพันหนึ่ง
แล้วก็คลิปที่2นี่ก็ประมาณเดือนก่อนทุกคนแล้วผมนะให้ไปให้ทีวีเครื่องหนึ่งนะ
จะเอ๊ะจะเอ๊ะ
ทีวีไหม
ยังไม่
ทีวีไหม เอาวิ่งเลยเนาะ เบิ้งทีวีไหมนี่
นั่นก็ยัง
ทาง แล้วก็คลิปที่3นะครับผมจะเป็นการเซอร์ไพรส์ป้าผมทุกคนนะครับผมนะคือนะครับผมนะครับจะให้เงินป้าผมเนี่ยนะครับผมเป็นจำนวน 10,000 บาทครับทุกคนสำหรับคนอื่นก็คิดว่าอาจจะน้อยนะแต่สำหรับผมมันก็คือโคตรเยอะเลยทุกคนนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะมานั่งคุยกันทุกคนนะผมนะวันเนี้ยผมจะต้องเดินทางตอน4 โมงเย็นทุกคนนะผมนะก็เรียกตะกร้อมาอัดคลิปให้ทุกคนนะครับผมนะก็คือว่าป้าผมนะครับผมแกป่วยนะครับผมแกป่วยเป็นโรคนะครับผมเป็นโรคร้ายนะครับผมนะก็เดี๋ยวจะไม่ลง detail เรื่องนี้แล้วกันทุกคนนะก็คือว่าก็แค่แบบว่าอยากให้ตังค์ป้าครับพอดีตังค์เหลือในบัญชีไม่ถึง100 ตั้งแต่ผมม.3 นะครับจนผมมาถึงม.5 นะครับผมก็ไม่เคยขอไม่เคยให้เงินป้าทุกคนเราก็มีแต่ขอตังค์ทุกคนนะผมนะก็ทีนี้ก็ผ่านมาประมาณเกือบปีนะผมไม่ได้ขอเงินป้าทุกคนเพราะว่าผมก็ไม่อยากกวนแกนะครับผมแกก็มีภาระเยอะด้วยนะผมส่วนป้าผมเนี่ยก็เป็นคนที่แบบว่า เป็นคนที่แบบเสียสละทุกอย่างครับผมป้าผมนะครับคือแบบมีอะไรก็ให้คนอื่นหมดนะตัวเองถ้าจะไม่มีแดกทุกคนนะผมนะผมก็เลยมีตังเก็บทุกคนนะครับผมป้าผมจะบอกว่าเวลามีตังเนี่ยก็อยากให้เก็บตังไว้หน่อยนะครับผมกี้เรามาทุกคนยี่สีมาทุกคนนะเวลามีตังก็อยากให้เก็บตังไว้หน่อยทุกคนนะครับผมนะ มาแล้วมาแล้วมาถ่ายดิ ยายเสีย มานี้ เมาเราไปนั่น อะไรนะ
เมาแล้ว
เมาแล้ว มันสิไปหาปลาได้บ่ล่ะ บุย
นี่
อะไร กินเราไปจักบาทแล้วมือนี่ให้ไปรอนึงเหลือจักบาท
หมด แล้ว
เบิร์ดคอรอไม่ชี ลุกลุก บักบัวยังไงไม่เป็นบักบัวนั่นมาลืมซื้อได้บาทเดียว
โควิด
ที่ประจำหมูก็มีว่าผมก็แบบเวลาไม่ยังละบาทเดียวยังละบาทเดียวโอ๊ย เนี่ยเมาเหล้านะผมนะก็เวลาผมถ่ายคลิปอะไรเงี้ยก็จะมีแบบป้ามาก็จะมาบอกมากกันเลยเอาเบิ้งย่ายแม่สีเมาเราแล้วหามือไปก็เงี้ยวแตกเลยนะครับเป็นบอ
แม่ง
เออเอา ก็ตอนนี้นะครับผมคือผมได้ไปกดตังมาแล้วทุกคนนะผมนะและผมก็ได้เอาเงินนะครับผมใส่ไว้ในกล่องโล่รางวัล100,000ผมทุกคนนะครับผมนะคือผมจะทำเป็นว่าให้ป้านะครับผมเปิดโล่มาให้ป่ะเห็นป่ะจะมีรูปปุ๊บแล้วก็ให้ป้าหยิบโล่ขึ้นมาทุกคนนะผมนะ เดี๋ยวหยิบจังไหนให้มันดึงขึ้นได้ป่ะอ่ะดึงขึ้นมาอย่างนี้ทุกคนนะผมนะดึงขึ้นมาปั๊บแล้วก็ดึงออกมาเชิบนี่ครับก็จะมีเงินอยู่ตรงนี้นะครับผมเป็นจำนวนนะครับผม 10,000 บาทนะครับทุกคนนะครับผมนะตรงนี้นะครับผม 10,000 บาทนะครับผมนี่ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับผม 10,000 บาทนะครับผมนะก็จะเอาไว้ตรงนี้นะครับทุกคนนะครับผมคลิปนี้นะครับผมอยากให้ทุกคนเอาผมเป็นแบบอย่างก็ได้นะคือผมก็ไม่ได้ให้เยอะหรอกแต่ว่าผมก็เป็นเงินก้อนสำหรับผมนะอยากให้ทุกคนนะครับผมกตัญญูกับครอบครัวให้มากทุกคนนะผมต่อไปผมให้ยายแล้วใช่ปะก็จะมาให้ป้าให้ป้าก็จะให้พ่อให้แม่ผมนะครับแล้วก็จะให้หลายๆคนที่ผมเคยช่วยผมตอนลำบากทุกคนนะครับผมโอเคแต่ผมจะให้แม่ผมแบบ แม่ผมจะให้สัก1,000,000ทุกคน ไม่รู้ว่าในอนาคตผมจะมีหรือเปล่านะไม่รู้ว่าในอนาคตผมจะแบบทำยูทูบต่อหรือว่าผมจะดับหรือว่าผมจะอะไรอย่างนี้แต่ว่าผมก็อยากคิดว่าตอนเนี้ยถึงผมจะมีตังค์ไม่เยอะแต่ว่าผมก็เคยที่จะให้นะครับ โอเคก็จะเป็นไงกันก็อย่าลืมกดไลค์ผมนะครับผมแล้วไปเจอกันที่บ้านป้าทุกคนนะผมนะโอเคสกแดก
ไอ้หน้าหี
ทุกคนครับตอนนี้ก็ขับมาประมาณ100,000 กว่ากิโลแล้วทุกคนครับ พอดีปวดขี้เอาเฮ้ยพี่เมย์เปิดไม่ออกวะ
ยังไม่ได้
เปิดเลยนะ ก่อนขี้จะหลุดดากไอ้เหี้ย เฮียว่าจะเป็นของอะไรเราทุกคนครับ เห็นปะ อันนี้ก็มาเดียวครับไม่มีมือกล้องมานำแล้วก็ตอนนี้ก็อีกตั้งสักชั่วโมงหนึ่งก็ถึงบ้านป้าทุกคนครับก็เดี๋ยวจะไปเจอที่บ้านป้าทุกคนครับเดี๋ยวจะได้ทำเนื้อย่างกินแล้วก็จะได้เซอร์ไพรส์เงิน 10,000 ป้าทุกคนครับผมกดไลค์ผมด้วยครับตอนนี้ผมจะไปเที่ยวมาใหม่ทุกคนเลยเหี้ยขี้ก็แตกเลยสัส โอเคตอนนี้ก็ถึงบ้านทุกคนนะผมนะ นี่ดูครับดูครับดูครับ มีครับอีกคน
ไอ้หน้าหี
นี่ครับเราจะมาเช็คอินนะครับบ้านป้าอ้อยอันไหนนี่ที่ห้องหมูอ้วน
ใช่
โอ้ป้าสวัสดีครับ โอ้โห มาก่อนเนี่ย
กินข้าวกับหยังได้บ่
สายก่อนเนี่ย
จ้า
นี่นะครับ กำลังจะ ทำหมูทะกินกันทุกคนครับ นี่ ก็เลยเปลี่ยนแผนเป็นพรุ่งนี้ทุกคนครับ นี่ครับมาดูราชา แซ่บบ่ใหญ่
มากับฟ้า
แซ่บแล้วนะ
โอเคตอนนี้ก็มาวันนี้เป็นวันตอนเช้าทุกคนผมจะเซอร์ไพรส์ป้าทุกคนนะผมนะ เพื่อที่ยังนอกบัตรเนาะนี่ผมก็มาสั่งข้าวทุกคนครับตัวถ่ายไปดูดิ นี่นะครับตอนนี้ก็มาสั่งข้าวกินทุกคนนะผมนะก็เดี๋ยวกลับบ้านไปจะเอาเงินให้ป้า
เออ ยังไม่ได้ให้ใช่ไหม
อะไรนะ
ยังไม่ได้ให้
ยังไม่ได้ให้เงิน ให้วันนี้แหละตอนทีนี้ก็จะแบบแกล้งกินข้าวลงปุ๊บก็จะแกล้งเป็นถ่ายคลิปมาเปิดโล่ใช่ไหมแล้วก็อัน
โลอะไรวะ
โล่แสนซับไหม
เอามาเหรอ
เอามาแล้วก็เอาเงินใส่ไว้ในใต้โล่ นั่นแหละ แต่นี่ผมก๊อปคอนเทนต์ช่องพี่นาต้านะทุกคนมาทุกคนนะผมนะโอเคก็เดี๋ยวสั่งข้าวกินก่อนทุกคนครับ ก็ทีนี้เดี๋ยวจะรอนะครับรอไปกินข้าวก็จะแกล้งเปิดโล่แล้วก็จะให้ตังป้าแล้วก็ได้กลับบ้านทุกคนนะผมโอเคก็กดไลค์ผมด้วยนะทุกคน สั่งข้าวก่อนทุกคนครับไปแล้ว
กันยาย
เอ้ยกินมา
นี่
ยายคือบอกว่ากิน เราก็กิน บ่แม่ยายกินยายเรากินกับหมอดี
มาเลย มากินป้ามากิน
ไม่กินรถแม่ก็ไม่กินอีกรถ
มื้ออื่นก็หยุดแต่ป่ะ
เอาเขาบ้านหยุดอ่ะ
อืม
เอามัน
เขาหยุดสงกรานต์นั่นเขาหยุดแล้ว
แสดงว่าวันศุกร์ก็บ่ได้หยุด
โอเคนะทุกคนผมตอนนี้ก็จะไปเอาโล่ทุกคนครับอยู่ในรถตู้นะผมตามมาด้วยนะผมนะก็เดี๋ยวจะเมื่อกี้เราไปกินข้าวมาแล้วก็เพื่อนจะกินตอนเที่ยงใช่ป่ะ
น่าจะ
นะครับผมมาดูด้วยนะผมนะ นี่ครับ โล่อยู่นี่ทุกคนร้อนว่ะ นี่ครับโล่เราทุกคนครับ ปุ๊บออกก่อน เดี๋ยวไปดูข้างนอกทุกคนครับ นี่ครับแล้วก็ แกล้งครับตูนครับเราจะแกล้งให้ป้าเปิดว่าวันนี้ว่าจะมาใบเสร็จนะครับแล้วก็ เอาโล่ออกมาดูทุกคนครับเราจะเห็นเงินทุกคนโอ้ยองใต้นี่ครับ10,000ทุกคนครับ เดี๋ยวผมนับก่อนนะครับกลัวเงินเบิด เดี๋ยวนะครับ3 4 5 6 7 8 9เราจะวางไว้อย่างนี้ทุกคนครับ 4,000 ละ 4,000 ละนะครับ 5,000 ทุกคนครับ 6,000 ทุกคนครับ 7,000 8 พันนะครับผม เอ๊ะแล้วก็นี่ครับ 9,000 แล้วก็ 10,000 ดูนะครับนี่ครับผมนะได้ละ ก่อนเก็บ วางไปนี้ดูครับ แล้วก็วางไว้นี้ด้วยครับ นี่ นะผมโอเคครับเดี๋ยวรอป้ามากินข้าวตอนเที่ยงนู่นนะผมนะก็จะให้ป้านู่นนะผมโอเค กระทืบไหลตรงนะผมเจอกัน นี่ครับมาพูดแล้ว ได้ละสอง นี่ครับตอนนี้ก็ นี่เราจะมาแกะป้าเราไม่ให้ป้าแกะกล่องโล่เพิ่งได้มาเมื่อวานกล่องโล่แสนซับมา นั่งนี่ห้องปิดเสียงกัน เยสีเข้ามาเนี่ย มาแกะโล่น้ำกันนะ
โล่อหย่าง
โอ้ YouTube
โล่ยูทูบ
โล่ยูทูบลุงมาแกะโล่กันเลยลุง
แกไหนแม่น
อย่ามานั่งนี่ป้าไม่ให้ป้าแกะนี่นี่ ไม่เปิดจะเป็นสีมงคลเยสีมานั่งนี่ใหญ่ อย่าเพิ่งแกะเพิ่งแกะ เปิดเลยป้าไม่เคยเห็นเลยนี่ในนั่งลงดินั่งลงดิ นั่งลงดิ นี่แกะจริงเนาะ มาอันนี้อ่านอะไรนี่ อ่านให้นิดหน่อยฟังนี่
โอ้เราไม่ได้
เบิ้งครับดูโลยูทูบ
คุณได้ทำสิ่งที่ ครีเอเตอร์ของ
ปิดเสียง
YouTube น้อยคนนัก
ปิดเสียงไว้ก่อน
ที่จะทำได้สำเร็จนั่นคือคุณมีแฟนๆเป็นแสน
เอาอยากกดจีได้
ปิดเสียงดิ
ที่ติดตาม ซอง
ซ่องยังเดี๋ยวช่อง
ช่องของคุณ ซึ่งเป็นยอดตัวเลขที่น่าอัศจรรย์มาก
เมื่อน่ะ
นั่นเนาะ
อ่านอีกอ่านให้จบไหม
เออแค่นั้นแหละ
อ่ะ นี่บ้านนี่เถอะ นี่ครับแกะลูโลครับป้านี่แกะเลยคุณเนาะ ดู เคยเห็นวะ
แบบ
แล้วก็ดึงขึ้นมาก็ได้แล้ว ไว้
เบอร์
เอาให้ป้าแล้วนั่น ไม่ได้ <laughs> เงิน10,000ไม่ นับดูป้านับดูนี่
เก็บไว้
ครบวะโอ้พอเก็บดอกรวยแล้ว มานะ เถอะ ป้าครบวันนั้นครบ10,000วันนั้น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10คุณละ ไปเนี่ยนะ นี่เอาให้ป้าด้วยนี่เงินนี่
ขอให้เจริญเจริญ
เออ
สาธุ
คนดู YouTube เยอะๆ
เออ
เดี๋ยวล้านหนึงเขาเดี๋ยวมาให้อีกแล้วก้อนใหญ่ก็เก่า
จริงๆได้นานแล้วล่ะโลได้นานแล้ว
นี่ผู้อยากได้
อยากได้ก็โม
เต้เต้
นี่
อ้าว
เก็บไว้ให้
นี่จาก YouTube
เอาไปรวด จาก YouTube
เอานี่จาก YouTube
เอาจาก YouTube พ่อ
นี่จาก YouTube เพื่อนนี่ ได้ญี่ปุ่น
โอ้โห นี่ครับนี่ป้าบอกเด็กน้อยนะป้า ปิดคลิปนะ เอาบัตรบอกเลยนอกบัตรนี่หน่อยนะ
ปิดไม่เป็น
เก็บเลย
ได้เงินแล้วไหม ได้เงินแล้วไหมปิดคลิปเลย
เออ เอาป้าหายอะไรป้า เออเกียบดูวันที่หน้าต้องรับไปบายทุกคนไปบายกันนะไปบายเออแล้วนะโชว์เงินนะโชว์เงินนะ
อยากขอบคุณขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณที่รับฟัง ไม่ทิ้งกันไปไหน And really thanks so much Love you everybody จากใจ MARKERz ที่มีให้ทุกคน